หมอเล็กคุณหมอว่างไหมคะ
ทำไมเสียงแจ๋วจัง
ขอบ อ๋อ ช่วงนี้อารมณ์ดี in love
In love อืม
เอาเป็นตอนต่อไปเลยได้ไหมคะ ความเดิมตอนที่แล้ว
เอาความเดิมตอนที่แล้วแอนแอนแอน เนาะเออจริงๆเมื่อก่อนดูหนังมันจะมีเป็นตอนต่อไปเนาะ
โอเค ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ดู YouTube ยิงยาวเลย
เอาเหรอ
ถูกป่ะ
ใช่ดองไว้ดองไว้
เออ เออดองไว้อ่ะดู content overload เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องที่เขาเรียกว่า
ใช่
hit to the point อะนึกออกป่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ฝรั่งเขาใช้คำว่า content ไม่ brain dead อะ
อืม
เออ คือเป็นคอนเทนต์ของจริงอะ ผมว่าอย่างเงี้ยเนี่ยให้ดูเนี่ย
อืม
ผมก็เพิ่งมานั่งนึกนะ เพิ่งทำคลิป2คลิปที่แล้วเนี่ย
อืม
ว่าโซฟาตัวเนี้ยเป็นของสตูดิโอ128
โอ
เออ้ อาจจะมีของกบชื่อสตูดิโอ129
เอาเนาะ
เออ คือบางทีดีไซน์เหมือนกันทุกอย่างเลย
อ่าฮะ
ถูกป่ะแต่คือมันไม่ทนอ่ะ อันนี้10 ปีแล้วเนี่ยดูดิโดนแดดโดนน้ำโดนฝนเนี่ย
อ๋อ
ยิ่งสวยนะหนังอะแล้วข้างในเป็นขนเป็ดไอ้ขนห่านขนอันนี้หมอซื้อขนห่านนั่งสบายเลย
ใช่ คนหานคนหาน
เออ คือซื้อใน Shopee อาจจะมี 3-4 พันอะ เออคราวนี้อันนั้นเป็นแค่ของใช้ดูป่ะ
อ๋อ ค่ะ
เออแต่คราวนี้เรามาดู dark dark ของวงการยา เนาะ
เออเป็นมีอะไรบ้างอะหมออยากรู้
เดี๋ยวจะขึ้นคลิปหนึ่งให้ดู คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปเมื่อวานคือ เขาบอกว่าเหมือนกันทุกอย่างเลย
อืม
คือผมไม่มี issue กับ product ที่ผมจะพูดอยู่ตลอดว่า บางอันมาเป็น product ใหม่ คนไข้จะถามอยู่ตลอดว่าหมอใช้แล้วยัง
อืม
หมอทำไมไม่ใช้ที่อื่นขายถูกหมอขายแพงไม่ฉีดกับหมอแล้ว
อื
เออ
ม
คำถามเนี่ยที่ผ่านมาคนผมไม่รู้จะตอบคนไข้ยังไง เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็จะบอกอยู่ตลอดว่าเราใช้ของแท้แกะกล่อง ถูกไหม
อืมถูกค่ะ
เออแต่วันนี้เนี่ย ผมว่าคนฟังทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้ว รู้แล้ว
อืม
ว่าวันนี้มันมีของปลอมของหิ้วของเถื่อนของนั่นของนี่เยอะแยะเมื่อก่อนบอกก็ไม่เข้าใจไม่อันนี้คือเอาง่ายๆนะ คือยุคผมอะ สมัยก่อนมันมีแค่ Restylane กับ Juvederm มันไม่มียี่ห้อที่ผ่านอย.ตัวอื่นเนาะ
อือฮึ อ๋อ
ที่เหลือมันก็จะเป็นยี่ห้อแบบ Aqualift อย่างเงี้ย
อืม
ซิลิโคนเหลวเงี้ยก็ผมก็ยังแปลกใจนะก็ฉีดไม่ถูกนะ ก็ยังไปฉีดแล้วก็เน่าแล้วก็ยัง ไปเสียค่าขูดค่าแก้แพงกว่าเดิมอีก
ก็ว่าเนาะ
เออ ขอโทษนะ ขอโทษหยาบๆเลยนะ ง่าวไม่รู้ง่าวขนาดไหนนะ
อันนี้ต้องขึ้นซับแล้วนะ
เออ เออ เออคำเมืองเปิ้นฮ้องว่าง่าวซิงตี้อ่ะ
อื
เออถูกไหม
ม ค่ะ
ง่าวซิงตี้บางทีก็ด่าตัวเองก็มีนะโอ้ยอย่างง่าวซิงตี้อันนี้คือไม่ใช่เป็นคำหยาบมาเป็นคำภาษาเมือง
อื
ถูกป่ะ
ม
ทีนี้ง่าวเซี่ยงตี้เลย เนาะผมก็อยากจะบอกอยากจะให้คำนี้แพร่หลายไปภาคอื่นด้วยเนาะ
อืม ได้ค่ะหมอ
เนาะ ง่าวเซี่ยงตี้เลยอะเนาะ
อืม
คราวนี้เนี่ย dark มัน dark ไงรู้ป่ะ
ยังไงคะ
โอเคตอนนี้ผ่านอย.มีหมดละ เขา ผมคุยกับหมอคนนึงพี่รุ่นพี่ผมคนนี้เก่งนะ แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาพี่ทำขนาดพี่และเคสมาเกิดอะหลังจากโควิด
อืม อ๋อค่ะ
คือขนาดเขาทำเนี่ยเขาปูผ้าเนี่ยถ้าไปดูคลิปผมเวลาผ่าตัดเนี่ยปูผ้าเอยผ้าทำความสะอาดเอยน้องๆเขารู้เปื้อนนิดเดียวเนี่ยเปลี่ยนถุงมือสครับใหม่ มันไม่ได้เนาะเดี๋ยวนี้บางคนฉีดฟิลเลอร์ต้องแบบนั้นนะ
อืม อืม
ก็ยังอยู่ดีๆบวมแบบไร้สาเหตุอะ เนาะเหมือนคลิปเนี่ย
อ๋อ
ที่ขึ้นให้ดูเนี่ย
อืม
ใช้อย.นั่นนี่บวมไร้สาเหตุ เนาะคราวนี้เนี่ยเขาก็เชื่อว่ามันอาจจะมาจากโควิดด้วย
อื
เนาะ
ม
คือคิดถึงในแง่ตอนเด็กๆจำได้ปะเขาจับสินค้าลิขสิทธิ์อะ
อ๋อจำจำ
เดี๋ยวนี้มีไหม
ห่างหายไปเยอะอยู่นะ
ห่างหายไปเยอะก็คิดดูว่าไอ้พวกจะจับลิขสิทธิ์มันจะทำยังไงอะ
อืมก็ขึ้น ทีวีทีไอติ๊กตอกทีก็ก๊อปกันเลย
ไม่ก็มันก็ต้องไอ้เจ้าของลิขสิทธิ์มันก็ต้องหาวิธีถูกป่ะ
อ๋อ
มันอาจจะออกมาในรูปอะไรแปลกๆก็ได้คือก๊อปเขาดื้อๆเลยอะ สมมุติของแท้ คือ part ที่ แพงที่สุดนี่คือ part อะไรรู้ป่ะ
อะไรคะ
R&D
อ๋อ
Research and Develop ถูกป่ะ
อ๋อผลวิจัย
งานวิจัยอันนี้คุณไปก๊อปเขาดื้อๆเลยเนี่ยแล้วก็บอกว่าเหมือนกันทุกอย่างเนี่ยสุดท้ายบวมแบบไร้สาเหตุเลยอะ
อืม อืม
ก็อยากจะบอกว่าอันเนี้ยเป็น ดาร์ก ที่หนึ่ง เนาะถามว่าแล้วหมอเล็กใช้ยาพวกนี้ไหมผมไม่ได้ใช้อ่ะ ผมใช้
อืม
Top of the Line หมดเลย เนาะ
อืม
แล้วก็ โบท็อกผมก็จะมีโบท็อกเกาหลีอยู่ผมใช้แต่ถ้าโบท็อกหิ้วโบท็อกเถื่อนโบท็อกปลอมผมไม่ได้ใช้
อืม อื
เนาะ
ม
ก็ผมว่าคนก็น่าจะเห็นคลิปพวกนี้เยอะละว่า ยาแท้เนี่ยอันที่หนึ่งถ้าไปดูใน story ผมเนาะแต่ว่าในเฟซใน
อืม
Instagram เนี่ย ผมจะบอกว่าผมใช้ยาแท้มาตลอดเลยแกะให้ดูถูกปะ
ค่ะแกะทุกกล่อง
แกะให้ดูแกะให้ดู อันนี้ก็อันที่หนึ่งถูกปะพลิกให้ดูมีอย.ไหมถูกไหมอีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ปะ
อืม อะไรคะ
ไอ้รับโล่เนี่ย
อืม
ผมก็ได้เต็มเยอะแยะเลย เมื่อก่อนเนี่ยใบ cer เนี่ยหันไปดูนิดนึงอ่ะ
หันไป
มีอีกกะละมังหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่กะละมังหนึ่งเต็มมากเลยข้างบนเห็นหรือปะ
ป้าโท เห็นเห็นเห็น
เต็มเลยอ่ะ คือผมตอนหลังผมว่า มันอยู่ที่ประสบการณ์ด้วย
อ
เมื่อก่อนหมือเด็กๆมันก็ไปเอาใบ
ม
cer เอาใบ cer ช่วยครับต้องเรียนครับเรียนด้วยเห็นด้วยนะฮะแต่อีกอันนึงคือประสบการณ์กับ
อืม
art เนาะ
อื
ถูกไหมครับ
ม
ก็คุณจะไปเรียนจบมาทั่วโลกอะสุดท้ายมันต้องมี art ด้วยเนาะ
อืม
ส่วนโล่เนี่ยบอกว่าฉีดเยอะฉีดหมื่นเคสแสนเคส ก็ แงวซิงตี้อะ ถูกป่ะ
โอเค
แงวซิงตี้อะคือ มันก็มีพวกรับโล่ แล้วก็
อืม
ไปแบ่งยาเอายาไปขายที่อื่น
อ๋อ
รู้ใช่ไหม
เออเคยเห็นเห็น
รู้อยู่แล้ว คอนเทนต์เนี่ยใครก็เห็นอะเอาไปขายที่อื่นแล้วสุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้ใช้แล้วก็บอกฉันรับโล่
เขาอะ ใช่ใช่ อ๋อ
สั้นๆแงวซิงตี้อะ
อืม
ถูกไหมภาคอื่นน่าจะรู้จักคำนี้ละ เนอะ
แน่นอน
เออ
ใครสอนแม่เนาะ Dr. Alex
Dr. Alex สอนเขามาง่าวซิงตี
โอเค
<laughs> อีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรนะคะ
เออสับกล่อง
อ๋อสลับสับเปลี่ยน
ทุกอย่างทุกรูปแบบ
โอ
มีคนไข้มาเล่าให้ผมฟังบอกว่าแกะออกมาหมอข้างในไม่ใช่อีก
้ อ๋อ
เออมันก็ ทุกรูปแบบ
โอ้อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เลยอยากจะฝากคลิปเนี่ยที่บอกว่าฟิลเลอร์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณไปใช้แบรนด์ล่างๆอ่ะ คือ ปัญหามันจะตามมาในระยะยาวนะความเสี่ยงมันจะมากขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าใช้ตัวที่มันดีๆไปเลยเนี่ยคุณไม่ต้องลุ้นความเสี่ยงพวกนี้แต่คือคุณต้องได้หมอที่ฉีดเก่ง
อื ม ค่ะ
ถูกไหมฮะ ก็ถ้าฉีดเป็น pillow face มีรูปให้ดูเนาะ
ได้
แม้กระทั่งเอเชีย pillow face หน้าแน่นๆเนี่ยมันหมดยุคไปแล้วทุกวันเนี่ยเขา มีฝรั่งเข้ามาเนี่ยผมจะบอกว่าบางทีอ่ะ เคยเห็นไหมพวกนายแบบนางแบบ
อ้าว
หน้าเขาจะเว้านิดๆถือป่ะแต่หน้ากระชับถูกป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เอออันเนี้ยเขาก็ต้องใช้เขาเรียกว่า biostimulator คู่ด้วยแต่ก็ไม่ใช่เยอะเกิน
อืม เอาแบบพอประมาณเนาะ
พอประมาณค่อยๆเนาะส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องฝีมือถามว่า
อืม
biostimulator เนี่ย สำคัญตั้งแต่หนึ่งตัวยาเนาะการเก็บรักษาอีกอันหนึ่งที่เรื่องสำคัญคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรคะ
การปั่นแหวงเอ้ยการปั่น
การปาน
ก็หมอเพิ่งซื้อเครื่องมาเห็นป่ะเครื่องมาใหม่อ่ะ
อ๋อเห็นเห็นเห็น
เขามาส่งเออน่ะแพงนะแต่ถามว่าเราได้คุณภาพไง
อืม
ถูกป่ะเหมือนกวนเค้กอ่ะคนที่เขาทำเค้กเขาจะรู้ถูกไหม
ใช
เออเคยทำขนมไหมเออบางทีมันต้องใช้ไอ้เครื่องที่มันอันเนี้ยถูกป่ะ
่ อือฮึ
ที่มันดีนิดนึง
ใช่ เค้กจะอร่อยไม่อร่อยต้องอยู่ที่คนทำ
อยู่ที่คนทำ
ใช่
ใช่อยู่ที่แม่ค้าด้วย
ต้องสวยเหรอ
เออ
อืม
เดี๋ยวนี้ซื้อออนไลน์ก็จบเลย
ค่ะ ก็จริงนะ <laughs> ทำอ่ะทั้งวันสั่งปุ๊บได้ปั๊บเนี่ยแป๊บเดียว
ไม่เจอแม่ค้าเลยเนาะ
เออแต่แก๊ปหลอกก็มีนะ
เออแก๊ปรอไม่สนนะแก๊ปรออ่ะ เออก็เห็นแปะป้ายอยู่นี่ไม่ให้เขาเข้า
ก็เราก็ส่องไงแอบมองไกลๆอ่ะ
อ๋อถ้าเขาส่องก็คือเอาป้ายออกเลย
ใช่
อ้าว เออ โอเค
ออกสื่อไม่ได้ออกสื่อไม่ได้
ออกสื่อไม่ได้ก็อย่างนั้นโดยสรุปเนาะเรื่องดาร์กเนี่ยก็คือ
ค่ะ
สรุปไหม
สรุป
ว่าอันที่หนึ่งเนี่ยรับโล่เนี่ย มันก็ต้อง
อืม
คือโล่เนี่ยผมว่าถ้าเป็นโล่มาจากโรงเรียนแพทย์เนี่ยโอเคนะแต่ถ้าโล่อะไรก็ไม่รู้อ่ะถูกป่ะวุฒิอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
ก็
อืม
มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ว่าเป็นตัวการันตีว่าคุณใช้จริงอ่ะเพราะว่าไอ้พวกรับโล่มันก็แบ่งหมดอ่ะ
อืม
ถูกป่ะ
อืมสต็อกเยอะด้วย
เออมันฉี มันสต็อกเยอะมันก็แบ่งหมดอ่ะนะฮะอีกอันนึงก็
อืม
ยาถ้าเป็นแบรนด์ล่างมากๆอะก็ระวังนิดนึงอะ
ได้ค่ะหมอ
เพราะว่าอยู่ดีๆเห็นไหมปากอยู่ดีบวมขึ้นมาเฉยเลยอะ แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้บางคนที่ผมบอกอะ
อืม
ปูผ้านี่นะ อย่างกับ เซตผ่าตัดเลยจัดเต็มเลยสครับด้วยเบตาดีนเสร็จ paint อีกต่างหาก
อืม
แล้วก็ เน่าเฉย
เนาะ
แต่ถ้ายี่ห้อดีๆไม่ค่อยเป็นนะ
อืม
อีกอันหนึ่งก็บอกรู้รวยรู้ว่ารวยฉีดได้เยอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปที่ฟิลเลอร์อย่างเดียวเราก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือดีๆเห็นไหมเคสหลุมสิวล่าสุดบินมาทุกเดือนเลย
อืม เออใช่ใช่
นะ คือเราทำเครื่องถ้ามันเป็นเครื่องได้มาตรฐานน่ะทำเครื่องไม่ได้มาตรฐาน100 ครั้ง ยังไม่ได้เท่ากับเครื่องมาตรฐานครั้งเดียวเลย
ใช
แต่ถ้าหลุมสิวเนี่ยส่วนตัวผมนะ
่
ผมจะมีอยู่แนะนำคือ มี Venus Viva มี Factora มี Morpheus แล้วก็มีการ
อืม
cross กับ Juvelook
จูวาลูฟ
Juvelook ก็คือเป็นกลุ่ม Biostimulator แต่เอาไว้สำหรับหลุมสิวโดยเฉพาะ อีกอันนึงก็เป็นกลุ่ม Growth Factor เป็นนั่นเป็นนี่ไปเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยที่เป็นเทรนด์ก็คือการจะใช้
อืม
Juvelook เนี่ยไป cross กันอย่างอื่นกับอีกอันนึงก็เป็นพวก Growth Factor ไป
อ๋อ
cross กันอย่างอื่น
อื
เนาะ
ม
ก็ ดาร์ก เรื่องเครื่องประมาณนี้ อีกอันนึงก็คือ dark เรื่องยา ก็คือต้องเป็นยาแท้แกะกล่องเนาะมีอย.ก็ได้ผลลัพธ์ดีแน่นอนที่เหลือก็ฝีมือหมอทำไม่ดีก็โทษหมอ
อืม โอเคเจอเล็กเออไม่ใช่มาเล็ก
มาเล็กเจอเล็ก
เนี่ยตอนนี้รอด้วยนะ
ตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้นเดี๋ยวจะทำอีกจะทำอีก จะทำอีกเพราะว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว
หน้าแบบวาวใสวับมาก
ดีขึ้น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 เห็นเลย เห็นเลยอันนี้มอร์เฟียสไป2
อืม
ครั้งอะอัลเทอร่ารอ่บหนึ่ง
ใช
คือตอนนั้นโทรมเลยนะ มีช่วงหนึ่งปล่อยเนื้อปล่อยตัว อ้วนด้วยหัวล้านด้วย
อืม นิดนึง
นิดนึงไม่นิดอะเยอะเลย ก็ไม่เป็นไรครับไอของพวกนี้ทำได้หมดอะเดี๋ยวนี้เนาะแต่คือก็เอามีคุณภาพนิดนึงอะ
อืม
แล้วก็สวยก็สวยมาจากข้างในด้วย
ค่ะ
เนาะบางคนสวยมีแต่ข่าวมิจฉาชีพอะเพื่อผมบอกเดี๋ยวนี้หล่อสวยเนี่ยตัวแสบเลย
จริงค่ะหมอจริง
จริงเหรอ
จริงแบบอืม ได้ข่าวมาเยอะเหมือนกันค่ะ
เหรอ
ใช่อย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ
อืม
มันต้องสวยมาจากข้างในด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แบบแปลกๆเนี่ยทรงซ้อนี่ก็ <laughs> อนาคตคลิปนี้อีก5 ปีคนอาจจะกลับมาแบบโอ้ยเมื่อก่อนฉันทำไปได้ไงเนี่ยหน้าฉันแบบนี้
อ๋อ
ครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
โอเค
Dr. Alex Aesthetic Clinic.